นี่ เหมือนมาทำลายงานแต่งเลย ก็สวัสดีทุกคนนะคะมามาจากคอนเสิร์ตหล่อมากๆค่ะ แต่ดูไม่จบ มามาดู งานแต่งนี้ดีกว่า เออใส่ซองไหนล่ะใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อค่ะอ่า
เป็นไงล่ะ นี่พูดเลยนี่แฟนคลับแจ็คนะเพราะว่าดูดูแต่งตัวแม่แม่แม่ อิจฉาไงสวย หน้าใส พอ สวย คือเป็นคนที่ไม่ถูกชะตากับคนสวยค่ะ พูดเลยดิฉันจะเหวี่ยงใส่ ขอบคุณแจ็คกะลีนด้วยนะครับได้ค่ะก่อนไปได้แต่ก่อนไปขอเน้นนิดนึง อ่ะก่อนน้องเนทด้วยก่อนน้องเนทก่อนน้องเนท เอา จริงใจมากขอไปด้วยค่ะแต่ก่อนเนทไม่ไม่กอดไปเลย อะไร พี่แจ็คของเราขอเสียงปรบมือให้พี่แจ็คกะลีนด้วยครับขอบคุณพี่แจ็คกะลีนด้วยนะครับ เป็นพี่ที่น่ารักมากมาคอยดูแลน้องๆ บี เอ็น เนาะแล้วก็ทำคงทำข่าวให้น้องทั้งสองคนนะคะ นี่ถึงช่วงเวลาที่ต้องมอบของให้กับอะไรยังใช่ไหมใช่ไหมไหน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 มามามา
ยังค่ะยังค่ะ
เอายังอ่ะ
คือคือครูก้องจะครวญเพลงสักเพลง
วะ พูดไปอย่างนั้นเลยเมื่อกี้อาย ดูเสียง